โอเค สวัสดีชาว BumpUpit นะครับ วันนี้อยู่กับผมบาร์มอีกเช่นเคยกับงานเปิดตัวของ vivo X50 Pro 5G นะครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็ตอนนี้ vivo X50 Pro 5G อยู่ในมือผมเรียบร้อยครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครต้องการจะเปรียบเทียบเรื่องของสเปคนะครับลืมมันไปได้เลย เพราะนี่คือ innovation หรือว่านวัตกรรมของโลกเป็นครั้งแรกกับการใส่กล้องที่มี gimbal เข้าไปฮะแน่นอนว่า 24,999 บาทบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแพงเกินไปไหมถ้าเกิดว่าเทียบกับ CPU ที่ได้มาเป็น Snapdragon 765G นะครับแต่จริงๆแล้วลองดูอีกทีนะครับ Snap 765G เนี่ยนะครับบวกกับกล้องที่มี gimbal นะครับครั้งแรกของโลกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา 24,900 เนี่ยเราต้องถามว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้มากกว่านั่นเองครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปทัวร์ Experience Zone รอบๆ แบบนี้ แล้วก็ไปดูถึงสเปคของตัวนี้กันครับ
vivo X50 Pro 5G ตัวนี้มาพร้อมกับจอ AMOLED 6.56 นิ้ว Full HD Plus และ Refresh Rate ที่ 90Hz ครับ Snapdragon 765G RAM 8 ROM อยู่ที่ 256 UFS 2.1 นะครับ กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวครับ ตัวที่เป็นตัวหลักก็คือ Gimbal ตัว OIS เนี่ย 48 ล้านพิกเซล f เด็ดมาก ๆ ครับ 1.6 นะครับ Periscope telephoto 8 ล้านพิกเซล เอาไว้สำหรับซูมนะครับ ได้ถึง Optical Zoom 5 เท่านะครับ ตัว Portrait 13 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide บวก Macro อีก 8 ล้านพิกเซล เรียกว่ากล้องมาแบบจัดเต็มมืออาชีพมาก ๆ ครับ ในขณะที่กล้องหน้านั้น 32 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 2.4 นั่นเองครับ ตัวนี้รองรับ 5G ในเมืองไทยเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบ N41 แล้วก็ N78 นั่นเองครับ รองรับทั้ง AIS แล้วก็ True เลยทีเดียวครับ ที่ด้านข้างเนี่ยมีความบางมาก ๆ นะครับ เขาบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยคำนวณถึงเรื่องของการใส่แบตเตอรี่และกล้องเข้าไปเนี่ย คือใส่กล้อง gimbal เข้าไปมันต้องพื้นที่ใหญ่ แต่ว่าเขาลดตัวพื้นที่ลงแล้วก็เพิ่มแบตไปได้ถึง 4,315 มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับชาร์จไวถึง 33 วัตต์ครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีพอร์ตตัว 3.5 มิลมาให้นะครับ มีชิปเสียงไฮไฟมาให้ตามเอกลักษณ์ของ vivo อย่างแน่นอนครับ สีที่เข้ามาขายก็คือ Alpha Grey สีเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ผมกำลังลองกันสั่นนะเขาให้ผมเดินบนลู่วิ่ง แล้วผมก็ ถือกล้องนะครับที่เป็น gimbal เนี่ยแล้วก็ถ่ายไปด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าภาพเนี่ยนิ่งมาก ๆ ทีเดียวครับ เรียกว่าไม่ต้องใช้ Stabilizer กันเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับสายที่จะต้องการเอาไปถ่าย YouTube หรือว่าถ่ายพวกวิดีโอคลิปต่างๆเนี่ยเหมาะมาก ๆ ครับ นี่ฮะผมกำลัง <laughs> ลองนะครับ ขยับขยับขยับแบบนี้นะครับ ชอบมากครับ
เลย นี่นะครับ
มาในส่วนที่เป็น Night Mode กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าการถ่ายรูปในที่ที่มีแสงน้อยเนี่ยจำเป็นมากๆที่มือเราต้องนิ่ง ตัวโทรศัพท์มือถือเราต้องนิ่งนะครับ ตัว Gimbal จะมาช่วยในสิ่งนี้ได้มากจริงๆนะครับทำให้ภาพที่ถ่ายในกลางคืนนะครับโอ้โหเรียกว่าแจ่มมากๆนะครับ ความคมชัดเนี่ยใช้ได้ครับ ในส่วนของการถ่ายแบบ telephoto นะครับ ตัวนี้จะใช้เลนส์ตัว Periscope นะครับช่วยในการซูมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถซูม Optical หรือว่าซูมแบบไม่สูญเสียความละเอียดเนี่ยได้สูงสุดก็คือ 5x นะครับ แต่ว่าซูมสูงสุดของเขาเลยเนี่ยนะครับได้สูงสุดก็คือ 60x นั่นเองครับในส่วนของ Digital Zoom นะครับนี่ลองซูมเข้าไปดูที่ 60x ครับ นี่นะครับน้องหมีแพนด้าซึ่งอยู่ไกลจากผมมากๆเลยทีเดียว เท่าที่ดูเนี่ยนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าการที่มีกล้องของตัว vivo X50 Pro 5G ตัวนี้นะครับเหมาะมากๆกับการเอาออกไปแบบลุยทริปถ่ายรูปไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ครับ
โอเคครับ และนี่ก็คือ vivo X50 Pro 5G นะครับ มือถือที่มีดีที่กล้องจริง ๆ นะ เท่าที่ผมได้สัมผัสดูจาก Experience Zone ต่าง ๆ นะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยไปรีวิวกันเต็ม ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องเรื่องของการใช้งาน รวมถึงเกมด้วยและกันสำหรับคอเกมนะครับ 24,999 บาทลองไปหาเล่นดูได้ แล้วก็รอรีวิวเต็ม ๆ จากช่องของผม BumpUpIT วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUpIT ลากันไปแล้วบ๊ายบาย